อยากเห็นเด้ อยากเห็นล้านวิวคือเขา คันบ่ดังข้อยก็บ่เซา เสียจนเฒ่าจนแก่ เป็นยูทูบเบอร์มันก็บ่ยากเด้ออีแม่ อัดคลิปลงเฟซก็ฝากให้คนซอยแชร์ โอ้ย จิตใจดีแท้ๆ ให้เพิ่นกดแชร์กดไลค์ สับตะไคร้ ตะไคร้หัวสิงไคกิ่งข่า วาสนาส่ำนี้สิพอได้แน่บ่น้อ นบเจ้าก็วอนเจ้าพ่อพลันชัย ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai โอ้ย สั่นจัง เดียเด้อพี่น้อง โอ้ย ไปก็พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงสีแล้วพี่น้องนะ มักเฮ็ดหยังเฮ็ดท่านผู้ชม มักกินหยังเฮ็ด เฮ็ดกินท่านผู้ชม อย่าตีกันนะพี่น้องเด้อ ตีกันมันบ่สบายใจ โอ้ย เจ็บต้นขาท่านผู้ชม ว่าตกปลา <laughs> ก้มๆ เงยๆ มันก็เลยเป็นขัด ขัดตรงต้นขาท่านผู้ชม บ้านจะว่าเป็นหยัง มาพี่น้อง เมนูนำเสนอวันนี้นะคะท่านผู้ชม แกงข้าวปุ้นใส่ตีนนะพี่น้องเด้อ ตีนผักชีลาวใส่ต้นหอม โอ้ ปลาแค่หลายแต่นางสิกินเหลือแต่นะ บ่เหลือ นะ ต้มตีนนะท่านผู้ชมนะ โอ้ ตีนก็โสม ลูกโสมนั่งท่านผู้ชม อยู่ไกลท่านผู้ชมนะ เขาไม่ไกลกันไป วิดีโอก็ได้ อยู่ไกลเนี่ย อยากเห็นคนผู้ร้ายว่ะ <laughs> อยากเห็นคนผู้ร้าย เอ้ย กินพ้นไป กินแล้วก็แล่นท่านผู้ชม ผักกับเฮาก็สิมีมะระด้วยพี่น้องนะ มะระที่เฮาแช่แข็งไว้พี่น้องเนี่ย มะระที่เราแช่แข็งไว้แล้วพี่น้องนะ เราก็มาลวก ลวกต้มน้ำเดือดๆ นะพี่น้องเอ้ย โยนมะระที่แช่แข็งบึ๊บใส่ คนเล่คนเล่คนเล่เข้ากัน บัดนี้ก็ปรุงแล้วพี่น้องก็ปิดไฟ ปรุงก็หมายถึงปิดไฟนะคะท่านผู้ชม ภาษาอีสานจะเรียกปรุงนะพี่น้องเด้อ เยอะ เยอะพี่น้อง เยอะ เฮาก็สิมีลูกโดดนำ ช่วงนี้เฮามีบักพริกดิบหลาย เฮาก็สิใส่โดดจักหน่อย เด่นใส่ตาเด้อนางเอ้ย ป๊าด สิกินเด้อท่านผู้ชม ข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้น ถั่วงอกก็งามงามพี่น้องเอ้ย ถั่วงอกแม่นอเมริกามีถั่วงอกด้วยพี่น้องเด้อ อุ๊บ พุ่นน่ะ <laughs> เอา เราก็ใส่น้ำพออุจุนะคะท่านผู้ชม เราไม่กินจงลวงเด้อ ข้าวปุ้นเราชอบอุจุ น้ำยาข้นๆ ประมาณนั้น แซ่บ ฮอดเสานกแล้ว ขมอำลำตับอะ หมักมาละ ไม่ขมเยอะ ขมนิดหนึ่ง หอมแม่นเดี๋ยวพูดถาดนะพี่น้อง มันจังว่าไปเอิ้นว่าไปดูถูกกัน เหมือนบ่เหมือนกับจังว่ากันมา เต้นใกล้กับบ้านเพอเวอร์เลย เปื่อยอะไร โอ้ย กินข้าวแซ่บคือสิบ่เป็นตาป่วยเนาะ บ่เหลือ แซ่บคักพี่น้อง วันนี้วิดีโอก็จะมืดหน่อย มืดครึ้มนะพี่น้อง มันฝนตก มันไม่ตกปลา อากาศดีดี ได้สิว่าง 400 ตัวนะ 300-400 ตัวนะ อาทิตย์หน้าสิไปอีกซะนะ ไปผู้เดียวนี่ล่ะ ผู้ลางคนอยากไปนำเนี่ย <laughs> เวลาตกกับมันนะพี่น้องเวลาทำความสะอาดไหมขั้นขันเนาะ เอามาแล้วเสียเก็บก็เสียดาย ค่ะ แซ่บค่ะ เป็นหอดแกนมาบ่ได้ไปหาหรอกแกนมาเอ้ยยากนะ <laughs> กระดูกไก่ ตื่นเช้าก็มาส้มสวนพี่น้องโอ้ยมีห้างพี่น้อง มาเกษตรนะงามๆผักเกษตรไหม สุดยอด เราชอบเนาะเราก็ แต่งเอาปลูกเอา ที่แน่ๆผักกระเฉดน่ะต้นกระถินน่ะ มันอยู่ได้แล้วพี่น้องเด้อ มีคนว่าเอาไปปลูกทำไม พอเอาเข้าบ้านมันก็ใบมันร่วงก็ตายหมดแล้วมาตายได้อท่านผู้ชมเด้อนี่เขาปลูกเป็น10แล้วเนี่ย10ต้น ผักบ่ ได้กินแล้วแล้ว3หน่วย <laughs> ลบกล่องเล็กนะ เพราะเราเมื่อเราสิว่ามันกินอย่างกินเราไข่ กินกระดูก โอ้ย แซ่บพี่น้อง นี่แหละกัน มันเป็นความสุขเลยพี่น้องเด้อ ถ้าเราอยากกินอะไรเราได้กินมันเป็นความสุข เมนูต่อไปแกงขี้เหล็กใส่เอ็นกรุบกรุบ ผักขี้เหล็กก็สดๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผักขี้เหล็กก็สดๆ ยานางก็สดๆ สั่งตรงมาจากฟลอริดาเด้อ ธรรมดาเลย คักบ่ ฟลอริดามันจะเป็นอากาศคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่มีหิมะ มันบ่ตาย ปลูกผักขี้เหล็ก ปลูกหยังไว้ ปลูกยานางไว้ มันก็รอด มันก็ได้กินคือบ้านเฮานะ ฟลอริดา มันสิย้ายไปอยู่ฟลอริดาใช่ไหม คันย้ายไปอยู่ฟลอริดานี่ โอ้ย มันสุดเท่านั้นเลยอะ ชีวิตนะ สุดเท่านั้นนะ ผักเฮาก็สิได้กินตลอดปีบ่ ต้นไม้ต้นไหลเฮาก็ต้องยกเข้าบ้าน บ่ต้องยกเข้าบ้านเลย ตื่นยามมื้อเช้ามาก็ชมสวน ป๊าด สวรรค์ได้เลยน่ะ มันสิง่ายซะเนาะ คิดฮอดหิมะ <laughs> ไปบ่ได้ดอก คิดฮอดหิมะ มันบ่คือ เวลามันร้อนมันก็จะหน้าร้อนเหมือนบ้านเราด้วยพี่น้องเนาะ คนสวยกินบ่ได้นะ มันขม ขมจังได๋แม่ แซ่บจะตาย อยากจะบอกว่าไปตกปลา โอ้ย ม่วนนะท่านผู้ชม กินเอา กินเอาแหม มันก็มันเนาะ ไปอีก อันอื่นเนี่ย บ่เหลือ เบิ่งอากาศก่อนพี่น้อง คันหนาวก็บ่ไป คันต่ำ 40 ก็บ่อยากไป ไปแล้วมันหนาว เย็น แต่ว่าก็มีคนไปหลายเด้อวันน่ะ ฝรั่งไป จ้ะ มันก็ยัง คิดว่ารวมปลา 300-400 ตัว 300-400 ตัว <laughs> ถอดเกล็ด ถอดเกล็ด ปาดท้อง ปาดหัวออก แช่น้ำเกลือ เฮ็ดปลาแดกลูกเดียว หลานมาเห็นมา มายายอยากกินมากเลยว่ะ อยากกินปลาทอดมากเลยว่ะ ถ่าบ่ไหวแล้วพะนะ อับซานโอ โอ ชิหาพะละ ยายขี้คร้านตากอยู่ มาเซ็ตปลาแดกมาพอที่มันมาพอพอดีนะ โอ้ย ยายอยากกินปลาแห้งทอดมากเลยว่ะ ถ่าบ่ไหวแล้วพะนะ <laughs> เลยจำเป็นต้องเฮ็ดให้ <laughs> คือว่าสิบ่ได้เฮ็ดตากแดด มันยากหรือเปล่า ซะสิมาอันหมัก ซะสิมาตำกระเทียมพริกไทยใส่ ซะสิมาตากแห้ง ซะสิมาทอดให้กินนะ มาเห็นพอดีว่าเนี่ย สิฮวดอีกรอบบ่ายอีกนะ แซ่บคัก สู้มือบ่ได้หรอก มา โอเคพี่น้อง เฮ็ดงานวนไป ตั้งสิไปซื้อแนวชาร์จแบต เอาวางไว้บนจักรบ่ มันเย็บเสื้อกันหนาวอยู่ ดึงเข้าไปบ่ใส่เข็มพี่น้อง เข็มโดนเนี่ย สองสามตะเข็บ เอ้ย สามตีนผี เอามาเสียบบ่ติดซ้ำ หางเอ้ย ข้าจะเสียเงินท่านผู้ชม มันแล่นเข้าไปในตีน ในเข็มอะ ในจักรอะ คิดเบิ่ง วางไว้บนจักร แล้วทีนี้ก็เอาเสื้อกันหนาวไปทับใช่ไหม ก็เย็บเสื้อกันหนาว เย็บเสื้อกันหนาวก็เย็บตะเข็บแตกก็สิได้ล่ะ แซ่บพี่น้อง ทุกคน